แพงนะครับเนี่ยชุดชุดพวกนี้แพงหมดเลยเนี่ย เนี่ยที่ จิบให้ เอฟ ซี ดูถ้าถูกใจเนี่ยก็สามองค์พันนะครับ เอฟ ซี ครับก็ขอสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ชาวมือใหม่ยามเย็นทุกท่านนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ เอฟ ซี วันนี้เห็นหน้าพระแปลกๆนะครับ เอฟ ซี อาจจะงงว่าเอ๊ะเอามาเท่าไหร่เอ่ย เอฟ ซี อาจจะเดาออกว่าคลิปนี้เป็นหลักร้อยถูกต้องนะครับคลิปนี้เป็นหลักร้อยนะครับผม ขอเอาองค์ละห้าร้อยบาทแล้วกันนะครับ ปกติผมไม่เคยเอาต่ำขนาดนี้มาก่อนเลยเนี่ยเนี่ยคลิปนี้ผมเอา สี่ร้อยบาทนะครับเอาสามองค์หนึ่งพันอ่าให้ เอฟ ซี แบบพิเศษเลยนะครับสามองค์หนึ่งพันเอาองค์ละห้าร้อยบาทนะครับ ก็ถ้าชอบองค์ไหนก็ลองรวมๆมานะครับ เอฟ ซี นะครับองค์นี้ผมลงไปในองค์ละแปดร้อยนะครับเนี่ยองค์นี้ผมลงไปองค์ละแปดร้อยวันนี้ผมให้พิเศษเฉพาะวันนี้เลยนะครับแล้วก็ถ้าหมดคลิปนี้ไปไม่มีแน่นอนนะครับ อ่าหมดคลิปนี้ไปไม่มีแน่นอน องค์นี้เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับ ชัดเจนนะนี่จะมีเป็นสามขีดนะครับลองส่องกล้องดู เดี๋ยวเขาจะมีเป็นสามขีดเล็กๆนะครับองค์นี้ก็เป็น สามชายวัดบางคลานนะครับหลวงพ่อเงิน พิมพ์ขี้ตาสามชายวัดบางคลาน เนื้อโลหะเก่าๆนะครับ หมดคลิปนี้ไปนะผมไม่รู้ว่าจะได้มีของเก่ามาถ่ายอย่างนี้หรือเปล่านะผมเพราะว่า คลิปนี้ก็อาจจะปล่อยไปหมดเลยก็ได้นะเพราะเมื่อเช้าปิดไปหลายองค์มากนะครับ เอฟ ซี พลาดไปอยู่ สี่ห้า ท่านเลยนะครับที่โทรมาแล้วไม่ทันนะครับ องค์นี้เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมบีมือรองนะครับ น่ารักอีกหนึ่งองค์นะครับมือรองชัดเจนเลยนะเป็นพิมพ์นิยมมือรองอ่าจะเห็นมือรองนะครับถ้าเป็นนิยมเขาก็จะมีเป็นตาพระอินทร์อยู่ตรงใต้ใต้นี้นะ อ่า นะครับ องค์นี้ก็อ้วน ล่ำบึกนะครับ หล่อล่ำบึกอ่า เนื้อโลหะน่ารักเลยนะวันนี้ก็มุมกล้องอาจจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วนะครับพอดีก็ไปซื้อขาตั้งกล้องมาใหม่นะครับ ของเก่าลืมไว้อยู่ที่พิจิตร นะครับก็มี เอฟ ซี นะตามไปถึง Facebook เลยนะครับมีปิดที่ Facebook ด้วยนะครับเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์แปรยิ้มนะครับเดี๋ยวยังไงไม่พรุ่งนี้เช้า น่าจะพรุ่งนี้เช้าแหละน่าจะชัวร์ๆเดี๋ยวถ่ายลงให้ดูนะครับรวมกลุ่มวัดขวาง นี่องค์นี้สดๆร้อนๆเลยนะครับเมื่อเช้า อ่า เอฟ ซี จะ ปิดหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับองค์นี้พอดีเมื่อเช้าลงไปองค์ละแปดร้อยนะองค์เนี้ย ถ้าพลาดก็ถือว่าช้านะคลิปนี้ เอาให้ห้าร้อยนะครับองค์นี้วันนี้ สามองค์ หนึ่งพัน บาทท่านใดถูกใจก็แคปหน้าจอมาได้นะครับก็อย่าลืมดูกัน แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับหรือว่าถ้า จะโทรสายตรงก็เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หกนะครับสามารถแอดไลน์ได้เลยนะครับเพิ่มเพื่อนจากเบอร์โทรศัพท์นะครับ วันนี้ให้พิเศษแล้วเนี่ยให้สามองค์พันนะครับขอองค์ละห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาท อ่า องค์นี้เป็น มือรองแล้วกันนะเป็นนิยมมือรององค์นี้ก็จะเหมือนพิมพ์ที่อยู่ในเลี่ยม กรอบเมื่อเช้าเลยนะที่เอาลง ก็เป็นเนื้อโลหะทองผสมนะครับเนื้อโลหะ เป็นสภาพเดิมๆนะครับนี่ตาท่านใดก็บอกว่าตาท่านต้องเป็นหมวกแก๊ปนี่แบบนี้ก็ หมวกแก๊ปนะครับ เอฟ ซี นี่ ยื่นออกมาแบบเยอะเลยนะครับ หน้าท่านก็ยิ้มสวยด้วยนะครับ ถ้าชอบถูกใจก็ แคปหน้าจอมาบอกได้นะครับ วันนี้อาจจะส่องไม่เยอะเท่าไหร่นะเพราะว่าแหมปล่อยให้ เอฟ ซี ถูกซะเหลือเกินเลยห้าร้อยปกติไม่ แทบไม่เคยมีมานานแล้วนะครับ เอฟ ซี แบบนี้ องค์นี้เป็นพิมพ์นิยมนะครับดูเป็นมือรองเหมือนกันนะครับหรือจะเป็น A ก็แล้วแต่นะเพราะว่าเนี่ย ตรง ใต้นี้เขาก็จะเหมือนมีเป็น ขีดๆเหมือนเป็นเป็น A เหมือนกันนะอ่าก็คิดได้สองแบบนะครับองค์นี้ หลวงพ่อเงินนะพิมพ์นิยมเตรียมพิมพ์นิยมธรรมดาแล้วกัน ท่านใดชอบเท่าไหร่ก็ รวมๆมานะครับคลิปนี้ องค์นี้ก็เคยปิดแผงนะเคยปิดแผงองค์นี้ก็อยู่ตั้งแต่ แรกๆเลยนะตั้งแต่ถ่ายองค์นี้ก็แหมอยู่ยงคงกระพันจริงๆนะครับองค์นี้ถ้าชอบก็ทักมาได้นะครับ ต่อมาองค์นี้ก็จะเป็นหน้าศึกนะครับเหลือ องค์สุดท้ายแล้วนะครับที่เคยได้แบบพิมพ์แปลกๆมา หมดแล้วไม่มีแล้วนะครับหมดจากองค์นี้ไปก็คือไม่มีเลยนะครับหมดแล้ว ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเขาจงใจจะให้เป็นอย่างนี้หรือเปล่านะครับ พิมพ์ก็เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับนี่ดูจากพิมพ์ก็แน่นอนว่าอาจจะเป็นห้าชายนะครับ ก้นเดือดนะครับแต่ไม่รู้ว่าเขาไปทำอีท่าไหนนะพระถึงออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ หลังเรียบเลยนะครับ เนื้อโลหะกระแสดีด้วยนะครับองค์นี้ เดี๋ยวถ่ายไวๆแล้วกันนะครับเพราะว่า คลิปนี้เอาไม่แพง องค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับสามชาย ดูแล้วถูกใจชื่นชอบตรงไหนนะครับก็อย่าลืมแอดไลน์สแกน คิว อาร์ Code ตอนช่วงต้นคลิปมาได้นะครับ ถูกใจมีราคาก็ทักมาได้นะ จะส่องให้ดูได้แค่เนื้อนะ เอฟ ซี แต่ว่าถ้าให้ส่องทั้งพิมพ์แบบเจาะลึกใกล้ๆนี่อาจจะไม่เห็นเห็นไม่ไม่เต็มองค์นี่แต่ว่าถ้าเจาะผิวแบบนี้อาจจะพอได้เป็น บางบางที่นะครับอย่างองค์นี้ก็แหมเนื้อพรุนนะครับค่อนข้าง แบบ เอฟ ซี ก็ชอบนะเนื้อแบบพรุนๆอย่างนี้นะ มหาศาลเลยพระวันนี้ เจ็ดแถวละเจ็ดองค์เนี่ยมีสี่แถวเนี่ย นะครับมีเกือบสามสิบองค์เลยนะครับ องค์นี้เปิดไว้แพงนะเนี่ย เปิดไว้ เคยเปิดไว้หลักพันแล้วก็มาหลักร้อยนี่ แล้วก็จนมารวมให้ เอฟ ซี แล้วเนี่ย องค์นี้ ไม่แน่ใจว่าเขาจะพยายามล้างรักออกให้หมดหรือเปล่านะ เนี่ยเพราะผิวเขาเหมือนแบบ อาจจะล้างมาหรือไม่ก็ใช้คล้องมาหรือยังไงก็ไม่แน่ใจนะครับ องค์นี้ เนื้อกระแสโลหะดีนะครับ เป็นเนื้อแบบผิวเพิ่งเปิดนะ แต่เพราะเขาจะลงรักไว้ทั้งองค์นะ จากการสันนิษฐานนะ จากพวกร่องรอย อาจจะลงรักแล้วเพิ่งมา รักก่อน จนไม่เหลืออะไรคุมผิวนะ ผิวเขาก็ยังดูแบบใหม่ๆอยู่นะ ยังเป็นแบบเหลืองอมเขียวนะครับ ถูกใจเอาไปเลยนะ องค์ละห้าร้อยบาท ต่อมาเป็นพระปิดตานะครับ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อไม่ ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าเนื้อเมฆสิทธิ์หรือเปล่า หรือเมฆพัดหรืออะไรก็ไม่รู้ มีน้ำหนัก หรือจะสำริดก็ไม่แน่ใจ มีจานด้วยนะครับ อันนี้ก็ต้องเป็นหลวงปู่นาคนะ เนื้ออะไรไม่รู้นะครับเนี่ย เอฟ ซี สำริดก็ได้ตีเป็นเนื้อสำริดแล้วกันนะครับ ง่ายดี ถูกใจทักมาได้นะครับ เม็ดนี้มีจานนะ องค์ละห้าร้อยนะครับ หวังว่าวันนี้ เอฟ ซี จะปิดหมดนะเนี่ย ถ้าปิดหมดนี่ผมท่วมเลยนะครับ วันนี้ แบบท่วมนะของเก่า เพราะจริงๆพระพวกนี้ก็เป็นพระที่มีทุนแพงนะครับ ทุนมา แพง บางองค์ทุนมาหลักพันนะครับ องค์นี้ก็เป็นพิมพ์มือรองนะครับ โดนแสงโดนอะไรอาจจะไม่ค่อยสวยนะองค์เนี้ย องค์จริงก็ค่อนข้างน่ารักนะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม บี มือรองนะครับ จริงๆวันนี้ก็ว่าจะลงรวมพวกกู่วัดขวางให้นะ มี เอฟ ซี หลายท่านนะสนใจ ไม่ว่าจะเป็นสังกัจจาย ไม่ว่าจะเป็นแปรยิ้มหรือขีตาฐานบ่อทองคำ เอฟ ซี สนใจทุกองค์เลยนะ แต่ว่าราคายังไม่โดนกันนะครับ อ่า องค์นี้อีกหนึ่งองค์นะครับ นี่เป็นพิมพ์ขี้ตา ไม่แน่ใจว่าเป็นกุวัดอะไรนะครับ อาจจะส่องให้ไวๆนะครับ องค์นี้ อ่า อาจจะไม่ได้ลงกล้องหรือลงนิดนึงก็ได้นะครับ เก่านะครับ แบบนี้ไม่เก่าก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับ เอฟ ซี ดูส่วนข้างในนะ คมไม่คมอ่ะ โคตรคมเลยนะครับ ต่อมาเป็นเต่าหลวงพ่อเงินนะครับ ท่านใดดูไม่ทันอาจจะต้อง ขออภัยนะครับ เต่าพ่อเงินองค์นี้แพงนะเนี่ย ทุนน่าจะมา เกือบพันนะครับ เพราะว่าเหมาได้มาหลายองค์ อ่า วันนี้เดี๋ยวเปิดตั้งชื่อคลิปว่าอะไรดี เปิดให้เหมาแล้วกันนะ คลิปนี้ ที่คัดๆมาเนี่ยพยายามคัดแบบของเก่าๆมาให้ เอฟ ซี นะ แบบของเก่าที่อยู่ กับผมนานๆนะ ที่คัดมานี่แบบคือของเก่าจริง คือแบบองค์ที่นานๆจะหยิบมาทีนะครับ โอ้ถ่ายมาจะร่วมสิบนาทีแล้วยังไม่หมดเลยสองแถวแรกนะครับ น่ารักอีกแล้วนะครับ องค์นี้ได้มาจากตลาดตะควรในที่พิจิตรนะครับ ก้นก็ไม่แน่ใจว่าแบบนี้เขาจะหล่อช่อมาหรือเปล่าเนี่ย แล้วก็มาแต่งนะครับ ไม่แน่ใจว่าหล่อช่อหรือเปล่า หล่อล้ำบึกนะครับ องค์นี้ ถูกใจก็ทักมาได้นะครับ ต่อมาองค์นี้น่าจะองค์ที่สิบสี่หรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับ พิมพ์นิยมนะครับ โอ้โห เนื้อหา เอฟ ซี อาจจะมองว่า เอ๊ะ ทำไมผิวเขาแปลกๆ นี่นะ ผิวหิ้งของแท้เลยนะ แบบนี้ผิวหิ้งนะครับ พวกคราบอะไรก็เดิมๆเนี่ย พวกตามซอกฝุ่นตามซอกอะไรเนี่ย เป็นฝุ่นเดิมดินเดิมเลยนะครับ จากหิ้ง เนื้อนี่ก็เขียวอมเหลืองนะครับ เอฟ ซี ดูจากกล้องนี่ชัดเจนนะ ดูง่ายเลยนะครับ เนื้อเขียวอมเหลือง องค์จริงเป็นยังไงนะ ในกล้องเป็นอย่างนั้นเลยนะครับ โอ้ สิบเอ็ดนาทีแล้ว คลิปนี้ผมว่า จะยี่สิบเธอหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เหรียญหล่อ ดูเป็นหลง พ่อเพชรนะ ตอนแรกก็คิดว่าเป็นปุสุกนะ นี่ก็น่าจะพ่อเพชรพิจิตรเรานะครับ เอาไวๆนะครับ เอฟ ซี คลิปนี้ เอาห้าร้อยถูกใจก็เด้งมานะครับ เด้งไลน์มา หรือจะโทรมาก็เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก นะครับ ส่องให้ไวๆเลย วันนี้เป็นภาพปิดตานะครับ ปิดตาที่ไหนไม่รู้เนี่ย ตีเป็นพวก ที่ไหนดี เอฟ ซี เป็นเนื้อสำริดนะครับ องค์นี้เนื้อสำริดเงิน ผิวเปิดด้วยนะครับ ผิวเปิด โดนจับเยอะ โดนสัมผัสเยอะนะ จับลำพัง มาลงในคลิปนี้ก็น่าจะไม่ต่ำกว่าสามคลิปแล้วนะครับ องค์นี้ คลิปนี้เอาห้าร้อยอ่ะ เอฟ ซี คิดเอานะครับ สองแถมหนึ่งนะครับ ก็ตีเป็นว่าสามองค์ หนึ่งพัน บาทอ่ะ สองแถมหนึ่ง องค์นี้อีกหนึ่งองค์นะครับ พิมพ์นิยม ไม่รู้ว่า เอฟ ซี เคยเห็นกันหรือเปล่านะ พิมพ์แบบนี้ผมก็ตีเป็นพิมพ์แปลกแล้วกันนะครับ เพราะว่า ตาพระอินทร์แม่งโคตรใหญ่เลยนะครับ โอ้โห ไม่เคยเห็นนะครับ องค์นี้ ตาพระอินทร์ก็ใหญ่เกินนะครับ อาจจะเป็นการถอดพิมพ์นะครับ จาก ยุคก่อนยุคอะไรนะ พิมพ์แบบเนี้ย เพราะว่า พิมพ์เขาค่อนข้างอ้วนล่ำนะ เอฟ ซี ดูดิ หลังแทบไม่ยุบเลยนะครับ หลังไม่ยุบเลย เนี่ย โคตรแปลกเลยองค์นี้นะครับ นี่ก้นก็สไตล์พิมพ์นิยมเนี่ยเขาก็จะมีนูนออกมาหน่อยนึง เพราะว่าเป็นช่อเป็นอะไรของเขานะนะครับ ไม่ส่องนานเดี๋ยวไม่มีเวลาลงนะครับ วันนี้เป็นจอบเล็กนะครับหน้าศึกห่วงเจาะนะครับ ห่วงขาดแต่ว่าเจาะที่ตัวองค์ องค์นี้อาจจะช้ำหน่อยเพราะว่าเคยเปิดไปแพงแล้ว เอฟ ซี ส่วนมาแปดร้อยตอนนั้นไม่รู้ทำไมไม่ให้นะใจแข็งเพราะว่าได้มาก็ หลายบาทอยู่เหมือนกันแปดบาทนั้นแทบจะเป็นทุนนะครับ วันนี้มาปล่อยขาดทุนเลยนะครับ ห่วงเป็นห่วงเจาะนะครับ ห่วงขาดแล้วเหมือนเขามาเจาะอันนี้เขาน่าจะมาใส่ช่วงหลังนะครับ โอ้โหเนื้อละเอียดยิบนะผมเชื่อว่าองค์นี้ถ้ามีห่วงนะราคาก็ น่าจะเกิน เกินหลักพันเป็นพิมพ์แข้ง ติดนะครับนี่ ปลายเท้าเขาก็จะติดอยู่กับ อันนี้นะเป็นพิมพ์แข้งติดนะครับจอบเล็กวัดบางคลานพิมพ์แข้งติดต่อมาเป็น หลวงพ่อเงินนะครับอันนี้ก็ตีเป็นหน้าแก่แล้วกันนะครับหน้าแก่ วัด บางคลานหรือจะทายน้ำก็ได้นะพิมพ์แบบนี้ผมไม่แน่ใจ นะครับเหมือนจะล้อมาจากไม้โพแกะหลวงพ่อเงินนี่แหละ ผมก็อาจจะมั่วๆก็ได้นะ เอฟ ซี ไม่ต้องฟังนะครับ เป็นรูปหล่อโบราณเก่านะครับ ไม่รู้ว่าเขาทำย้อนยุคปีอะไรนะองค์เนี้ย ถ้าดูเนื้อโลหะ เอฟ ซี ว่าเก่าไหมเนี่ยผมว่าโคตรเก่าเลยนะครับ เผลอๆพิมพ์นี้อาจจะมีก่อนแบบไม้แกะก็ได้ไม้แกะอาจจะแกะพิมพ์มาจากองค์นี้นะครับ ต่อมา พิมพ์นิยมนะครับมือรององค์นี้โอ้โห จะอยู่กับผมนานไปถึงไหนนะครับนานมากนะครับองค์นี้ ผมเมื่อกี้ก็ถ่ายเร่งเลยเนี่ยถ่ายมาห้าองค์องค์ละไม่ถึงหนึ่งนาทีต้องขอประทานอภัยนะถ้า องค์ไหนส่องเร็วเกินไปนะครับ เอฟ ซี ดูนะเนื้อเนี่ยแตกเป็นเกล็ดกระดี่นะไม่ได้พูดเล่นนะครับ โอ้โหแร่เต็มองค์นะครับองค์นี้เนื้อเขาก็จะเหี่ยวย่นๆนะครับ มีเหี่ยวบ้างย่นบ้างนะครับแต่ละองค์อาจจะไม่เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถูกใจองค์ไหนก็แคปมาได้นะครับ องค์นี้จริงๆอ่ะผมควรจะแพงนะเนี่ยควรจะเปิดไว้แพง นะครับ ได้หลุดบ้านๆมาไปเขี่ยกองมานี่แหละองค์นี้นะครับก็เขี่ยกองมาก็เป็นกองหลักร้อยนะ เอฟ ซี องค์นี้เป็นกองหลักร้อย ถูกใจก็ทักมาได้นะครับสำหรับองค์นี้อ่าองค์นี้ก็อาจจะมีตำหนิหน่อยนะหัวเป็นรูนะครับสำหรับใครที่ชอบหรือว่ารับได้ก็แล้วแต่ เอฟ ซี นะครับ แต่โดยรวมแล้วผมดูแล้วน่ารักนะครับองค์นี้ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ซื้อนะครับ หมายถึงว่าตัวผมเองนะถ้าไม่ชอบผมก็ไม่เอามาให้ เอฟ ซี ดูนะครับอย่างที่บอก ต่อมานี้เป็น พระพุทธชินราชนะครับ ไม่แน่ใจว่าอินโดจีนเขาเป็นพิมพ์แปลกหรือว่าพิมพ์อะไรนะเขาเป็นแบบ ครึ่งซี่อย่างนี้นะไม่พิมพ์แต่งก็น่าจะเรียกเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับแต่นี้ก็ดูไปหล่อโบราณเก่านะครับ เอฟ ซี เคยมาสอบถามอยู่นะองค์เนี้ย จริงๆปิดไปแล้วแล้วหลุดจองแล้วเนี่ยคลิปนี้องค์เนี้ยนะครับ อาจจะเห็นบางองค์บางมุมไม่ค่อยชัดก็ต้องขออภัยนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะลงไม่เกินสามทุ่มหรือเปล่านะบวกลบไม่น่าจะเกินสามทุ่มพระสมเด็จนะครับไม่รู้ว่าองค์นี้โดดมาได้ยังไงนะครับมีมาองค์เดียวนะครับเนื้อหาดีดีด้วยนะครับ เนื้อหาดีด้วยจริงๆองค์นี้น่าจะเปิดไว้ สองพัน มั้งเมื่อคลิปไหนสักคลิปอะที่ว่ามีสมเด็จล่าสุดอะนะครับ เนื้อหาดีนะครับ เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้นะครับได้ของใหม่ได้อะไรมาให้ชมก็อาจจะมาถ่ายให้ เอฟ ซี ชมนะครับ พระสมเด็จพิมพ์อะไรก็แล้วแต่ เอฟ ซี จะเรียกนะผมเรียกไม่ถูกนะครับ ต่อมาเป็น พระหลวงปู่สุขนะครับเนื้อเมฆสิทธิ์เป็น พิมพ์ข้างรัศมีเป็นพิมพ์ประภามณฑลข้างรัศมีนะครับ ข้างหลังน่าจะมีจานหรือเปล่าอ่าข้างหลังมีจานด้วยนะครับ ถูกใจก็ทักมาได้นะครับ องค์นี้หลุดหลุดจองมานะครับเปิดไว้หลักพันนะองค์นี้เคยเปิดไว้ตอนนั้นน่าจะไม่พันสามก็พันห้า เอฟ ซี ปิดไปหลายองค์แล้ว เอฟ ซี บอกว่าขอเปลี่ยนได้ไหมพอดีแบบเงินไม่ถึงหรืออะไรสักอย่างนี่แหละตอนนั้นลืมไปแล้ว อันนี้ก็น่าจะเป็นเสือหล่อของหลวงพ่อสุนหรืออะไรก็ลืมไปแล้วนะครับจำไม่ค่อยได้นะครับจำได้แต่แค่หลวงพ่อเงิน อยู่ในเลี่ยมวินเทจเก่าเลยนะครับองค์นี้ ส่องให้ดูเร็วเกินไปหรือช้าเกินไปก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่า จะพยายามควบคุมไม่ให้เกินยี่สิบนาทีไม่รู้ว่าจะเกินหรือเปล่า อาจจะเกินนะครับคลิปนี้ อ่าโอ้โหเหลืออีกสามองค์ละ อีกสองนาทีน่าจะไม่ทันนะครับ พระอุปคุตนะครับเนื้ออุ้ย น่าจะเป็นเนื้อทอง สำริดหรือทองไอ้นี้ก็ไม่รู้เนี่ยเนื้อโลหะนะครับ ตีเป็นเนื้อโลหะทองผสมแล้วกันนะครับองค์นี้ อุปคุตนะเป็นพระกู่เขมรนะดูว่าน่าจะคิดว่าน่าจะเป็นฤาษีนะครับ ดูทรงจะเป็นฤาษีถูกใจก็ทักมาได้นะครับ สององค์สุดท้ายก็เป็นพระขุนแผนกลุ่บ้านกลางเอ้ยไม่ใช่กลุ่บ้านกลางนะจำไม่ได้ว่าเขากุอะไร นะครับ นี่มีสององค์เลยอ่าเดี๋ยวให้ดูพร้อมกันเลยแล้วกันนะครับ นี่เป็นเนื้อดินทั้งคู่องค์นี้เขาก็จะ น่าจะเป็นลงลงแล็กมั้งครับเนี่ยน่าจะเป็นลงแล็ก ลงแล็กลงรักบางๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวส่องให้ดูว่าลงรักหรือเปล่านะ เดี๋ยวดูองค์เนื้อดินก่อนนะครับ วันนี้อย่างที่บอกนะว่าหน้าคมนะครับ หน้าคมชัดเป็นดินไทยชัดเจน ดินไทยแล้วก็มาเผานี่นะครับ ถูกใจก็ทักมาได้นะครับ ต่อมาเป็นองค์สุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวส่องให้ดูก่อนว่ามีลักติดหรือเปล่าเนี่ยตามซอก ผมว่าคิดว่าเป็นแค่แล็กนะ เนี่ยหรืออาจจะเป็นลักก็ได้นะครับ น่าจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ถ้า เอฟ ซี บอกว่าจะให้แนะนำอะไรเหรอผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนี่ย องค์นี้ก็แพงนะครับเนี่ยชุดพวกนี้แพงหมดเลยเนี่ย เนี่ยที่ จิบให้ เอฟ ซี ดูถ้าถูกใจเนี่ยก็สามองค์พันนะครับ เอฟ ซี ถูกใจองค์ไหนก็ทักมาได้นะครับเนี่ยลืมไปแล้วเนี่ยว่าองค์ไหนมาจากไหนบ้างนะครับ ถ้าถูกใจก็ทักมาได้นะครับ คลิปนี้ขออนุญาตจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ